นี่ครับ มาต่อกับเกี่ยวผักบุ้งครับ ตันหมดเลย
แก้ว
รถไอ้ปลาเล็กก็เกมเหมือนกันครับ อันนี้ก็เกมเหมือนกัน ช่างหยงต้องเอาไม้แหย่ คอยไม้แหย่ครับ ข้าวเปียก ตะแกรงตันหมดครับ ต้องแย้งหู้ติ
บ่อยเคลียร์เขาลง
มันเป็นไร
มันเปียกไปเล่นปะ
เหนียวเลย
เป็นก้อน
โอ้โห รถไอออสถึงต้องถอดท่อเลยครับ โอ้โหข้าวมาเป็นก้อนๆครับ
ผักบุ้งครับผักบุ้ง
ผักบุ้ง
กระสอบไม่มีว่ะ
ต้องถามตาแถว
โยนไปใส่กระสอบมีแถว ที่ดูก็ตัน หมุนเกลียวลงมา
ตันหมดเลยเหรอป่ะ
ตัน
นกก็ตันหมดแต่กงตะแกรงตันหมดเลย
น้ำสาดคนนี้ มีน้ำได้ลื่นหน่อย
โอ้โหตันหมดเลยครับยางผักบุ้ง
นี่นะครับคุยรับงานไม่ดู
โอ้โห
นี่ไงออก YouTube เลยอ่ะ
เขาบอกให้มาเกี่ยวผักบุ้งไง เขาบอกเอาลอยๆเอาลอยๆ
ไม่ทันใช่ไหมลอยไงผักบุ้งขึ้นมาก่อน ไอ้โดนกูบอกอ่ะอย่าเรียกเรียบร้อย
เออ เรียบร้อยนะเกมทั้ง2คันเลย
มาใส่ก็โยนเข้าไป
เข้าลิงเลยนะ
ช่างออสถึงกับถอดท่อ เอามีอยู่มีถุงปุ๋ยอยู่ มีเขาไปเอามาอยู่น่ะ นี่ครับเขาบอกเอาลอยๆเอาลอยๆเอาไม่ได้ ข้าวน้ำท่วมครับ ผักบุ้งขึ้นท่วมเลย เกมทั้งคู่ครับ วันนี้เรามาเกี่ยวผักบุ้งกันครับผักบุ้งขึ้นท่วมข้าวเลยครับ อันนี้4 ไร่อันนี้5 ไร่ครับเจ้าเดียวกัน ก็จะเก็บเป็นเวิ้งไหมครับ งานก็เริ่มจะหมดแล้วต้องลงมาเก็บข้าวน้ำท่วมกันแล้วครับ งานหินครับงานนี้ เขาทั้งอุ้มเปียกว่ายง ยกขึ้นลอยๆ เอาได้เท่าที่เอาได้อะ ไปครับพอเจริญจะลงไปต่อแล้วครับ เดี๋ยวเอารถผมลงไปลุยดูก่อน เป็นยังไง โหข้าวดำปึ๊ดนะครับออกมา นี่มันเป็นผักบุ้งมันเป็นยางครับมันเหนียว ติดท่อไปหมด ไหลออกเป็นก้อนๆครับ ส่วน ไอออสก็ได้ถอดท่อออกเลยครับ ถอดท่อแล้วปั่นออก เอาครับ ลองดูครับ น้ำมันกระเพื่อมนะครับน้ำกระเพื่อมตีข้าวออกมาเลย ฟางก็ออกมาเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยครับ เปียกออกมาเลย ก็ดีกว่าปล่อยทิ้งครับ ถ้าจ้างคนก็หมดเกือบ 20,000 นะครับเนี่ย9 ไร่เนี่ย วันนี้ฟ้าก็หลัวๆครับ สลัวสลัวแดดไม่ออกครับ อันนี้ก็น่าจะเอาได้ครับอันนี้ข้าวยังลอยๆอยู่ แต่อันนั้นสิครับ จมไปหมดเลย เขาบอกจะเอาไปขายครับไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า มัน ดำไปกับยางผักบุ้ง ฟางตรงนั้นแห้งหน่อยครับ ฟางพุ่งหน่อยฟางนั้น ถึงว่าครับไอออสไม่กล้าลงมาเกี่ยวคันเดียว บอกให้ผมลงมาเกี่ยวช่วยครับผมก็เลยบอกว่าถ้าจะลงมาเกี่ยวช่วยกันก็ต้องขึ้นไปช่วยผมก่อนแล้วก็ค่อยลงมาช่วยเกี่ยวช่วยกันครับ2 คัน เนี่ยครับถ้าลอยๆอย่างเงี้ยได้ครับเนี่ย มังกรก็ต้องคอยดูข้าวครับ มาข้าวไหลหรือเปล่า เอาแล้วครับ ออสก็ สตาร์ทเครื่องแล้วครับ พร้อมที่จะลุยต่อแล้วครับ ปั่นดูว่าข้าวขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องได้ครึ่งทิ้งครึ่งเลยครับ จะให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคงไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำก็ท่วมไปแล้ว เพราะว่าน้ำนี่ท่วมเหนือรวงไปเลยเพราะว่าน้ำนี่ก็ลงพอลงปุ๊บผักบุ้งก็ขึ้นท่วมเลยครับ ก็ทำยังไงได้ครับก็ต้องทำใจอย่างเดียวครับ ถ้าจ้างคนเกี่ยวก็ไม่ไหวครับ จ้างคนเกี่ยวก็หมดไม่ต่ำกว่า เป็นหมื่นสองหมื่นเลยครับแค่นี้ แต่อันนี้ก็ดีหน่อยครับรวงข้าวลอยอยู่นะครับ นี่ครับ เอาครับไอออสก็จะเอาต่อเหมือนกันครับ โอ้ก็ลากผักบุ้งเหน็บกัน เลียวเลยครับ ก็จะเก็บชายคะน้าครับ ไม่รู้ว่าจะเอาได้เท่าไหร่ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็พอมีเวลาลงคลิปอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ